กะเพราในบ้านคนในบ้าน ต้นไม้ที่กำลังเข้าสู่เทศกาลปลายปีนกที่พยายามนอนในรังของมัน
เช้าเลยเหรอวะ
ผู้หญิงตอนอยู่นอกบ้านหืมกุลสตรีตอนอยู่ในบ้าน
อืมกูจะเลียกินช้อนแล้วเนี่ย
เพื่อนสุขสันต์วันเกิดด้วยเค้กแอปเปิลเปิดออกมาเป็นกล่อง iPhone เฮ้ย iPhone Apple
แอปเปิลพอ
คอมของคุณค้างมันบอกว่า ซี พี ยู ของคุณนั้นร้อนเกินไปร้อนถึง แปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศาอุณหภูมิพื้นผิวของดวงอาทิตย์ ห้าพันห้าร้อยห้า องศา
ชิบหายแล้วนั่นก็หมายความว่า
โอ้นี่ทุกคนครับเราได้พบเห็ดดอกใหญ่ในป่าด้วยเราได้ไปทำอาหารกันดีกว่าแกะ
อ๋อนั่นมันไม่ใช่เห็ดนั่นมันก็
ผู้ใหญ่เด็กสมัยเนี่ยไม่มีความอดทนเอาซะเลยนะผมที่เป็นเด็กผู้ชายที่นั่งรอแม่ซื้อชุดชั้นใน
ความหวังนั่งน้ำตาริน
เมื่อสไปเดอร์แมนมาที่เมืองไทย ผมที่พยายามลุกจากเตียงในตอนเช้า
โอ้ได้โปรดพระเจ้ากูขอนอนต่ออีกห้านาที
ผมที่ร้องเหมียวเหมียวมั่วๆใส่แมวแล้วภาษาที่ผมพูดมันหมายถึงผมกำลังด่าพ่อกับแม่ของมัน
สงสัยต้องกำจัดทิ้งซะแล้วอ่ะ
ผมกับเพื่อนไม่เคยคบกันที่ผลประโยชน์เพราะเราทั้งคู่ไม่มีประโยชน์ไงล่ะ Genius เมียบอกให้เงินไปเที่ยวปีใหม่สองแสนบอกว่าวางอยู่บนโต๊ะพอไปดูน้ำตาแทบไหลเลยครับ
ร้องไห้นี่ไม่ใช่ดีใจนะกูอยากกระทืบมึงมากกว่า
เขาหน้าเกรงขามเขาบินได้เขาอึดมากๆใครเห็นก็ต้องกรี๊ด
ใช่แล้วผมกำลังพูดถึงแมลงสาบนะ
โอ้ไม่นะผีมันจะมาหลอกฉันแล้วโอ้พระเจ้าช่วยฉันด้วยความรู้สึกของพระเจ้า
แต่มึงนับถือศาสนาพุทธนะเออจริงว่ะ
เมื่อคุณพยายามอธิบายว่าคนที่คุณกอดนั้นเป็นเพียงแค่น้องสาวแต่แฟนคุณไม่เชื่อมันเป็นแค่น้องสาว นี่คือหิมะที่เกาหลีโอ้โหได้อยู่จังเลย
หิมะบ้านกูว้าวหิมะที่เมืองไทยมันเปลี่ยนสีได้แฮะ
เฮ้ยเพื่อนอย่าบอก เอฟ บี ไอ นะว่ากูดูโลลิ
อ่าได้เลยเพื่อนนั่นครับมันอยู่นั่นครับเข้าไปจับมันเลยครับกำลังดูอยู่
นี่คือตัวการ์ตูนแบบไม่มีผมอ่ะโอเคเบจิต้าไม่มีผมอืมแปลกๆนิดหน่อยนะพี่สาวของฟีเนียสกับเฟิร์บไม่มีผม ผมเมื่อเล่นกับแมวเยอะกว่าหมาแล้วเผลอไปเรียกหมาว่าเหมียวเหมียวเหมียวเหรอเหมียวเมื่อช่างบอกทำแค่ท่อน้ำไม่ได้จ้างเคลื่อนย้ายหิน
เออมันก็ถูกของช่างนี่
รู้แล้วทำไมผมถึงไม่ได้ของขวัญวันคริสต์มาสกับเขาเลยอ่ะอุ้ยน้องเลมจะลงมาส่งของขวัญอ้าวติด
ไป น้องเลม <laughs> ทำไมทำกับผมอย่างเงี้ย
นี่คือเด็กเกเรยุคก่อนอือก็มาดแมนดีนี่นี่คือเด็กเกเรยุคนี้ใช่นี่แหละความเกเรได้ก่อตัวในใจฉันข้อสอบหมาตัวนี้กำลังทำอะไรก็ไก่ยืนขอไข่นั่งคอควายหมอบนี่คือภาพของหมา
มันผิดที่ครูหรือผิดที่หมาวะ
คนที่โดนผีหลอกกำลังพยายามหาทางออกผีเขียนบนกำแพงว่าออกไปแต่ผีล็อกประตูไว้
เพื่อแล้วกูจะออกยังไงผมขอถามทุกคนนะครับทุกคนเห็นอะไรแวบแรกในรูปนี้ถ้าคุณเห็นเป็นแมวแสดงว่าคุณตาดีถ้าคุณเห็นเป็นอีกาพักผ่อนบ้างก็ดีนะสายตาจะได้ไม่เสีย
กองเสื้อผ้าของผมในตอนเช้าอือก็ปกติดีๆกองเสื้อผ้าของผมในตอนตีสาม ผมที่ขำมุกตัวเองที่กำลังจะเล่น <laughs> เพื่อที่รอฟังมุกผม
เมื่อไหร่กูจะได้ฟัง